พระคาถาขอโชคลาภพระสังกัจจายน์ ดึงดูดโชคลาภ เสริมสิริมงคล เงินทองไหลมาเทมา ป้องกันและขจัดสิ่งไม่ดี หายเจ็บป่วยสุขภาพดีขึ้น พระสังกัจจายน์นั้นถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสุข การบูชาขอพรต่อพระสังกัจจายน์เป็นประจำ ท่านว่าจะช่วยให้บังเกิดโชคลาภมากมาย เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลในชีวิตโดยรวม ซึ่งจะทำให้มีความสุขและใจสงบ ช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย และขจัดสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะทุเลาเบาบางลง เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นหลายเท่าทวีคูณ ท่านว่าวิเศษนักแล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา 9 รอบ กัจจายะ นะมหาเถโร เทวตา นะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง สัพพะลาภา สทาโสถีภวันตุเม กัจจายะ นะมหาเถโร เทวตา นะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภัง สัพพะลาภา สทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม กัจจายะนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสทาโสถีภวันตุเม พระคาถาขอโชคลาภพระสังกัจจายน์มีพุทธคุณที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ในด้านต่างๆแก่ชีวิตมากมาย ช่วยให้มีโชคมีลาภมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง รวมถึงการเงินที่ดีขึ้น ทำให้จิตใจสงบและเป็นสุข ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ช่วยให้รู้สึกมั่นใจในตนเอง ทำให้มีพลังในการทำงานและการตัดสินใจ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ช่วยเสริมสร้างกำลังใจและพลังชีวิตให้ดียิ่งขึ้น